เดี๋ยวคลิป EP นี้จะมาสอนขับรถกันนะครับ หลายคนอาจจะขับเป็นแล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่รู้ฟังก์ชันลึกๆของมันนะฮะ นี่ วิธีขับรถนะครับในเกม SCUM เป็นที่เป็นรถยนต์อย่างนี้นะ กดตัว F นะครับ เข้าประตู ขับ กดตัว W เป็นการสตาร์ทรถแล้วก็ออกเครื่องไปนะครับ WASD ก็คือการขับทั่วไปนะ อันนี้ในกรณีขับแบบปกติ นะครับ แล้วก็ ถ้าในกรณีที่ว่า เราจะออกจากรถแต่ว่าไม่ดับรถนะครับ มันต่างกันยังไง ถ้าเราออกจากรถปกติเราก็กดตัว F ใช่ไหมครับ นี่หยุดรถออก กดตัว F รถก็จะดับเครื่องยนต์นะครับ เวลา ที่เราไปปล้นบ้านหรือว่าไป ฟาร์มของแบบ ฉบับเร็วๆ ยังไม่อยากดับรถ นะครับ ก็ให้ทำวิธีนี้ อันนี้ผมเทียบให้ดูวิธีแรกก่อน วิธีแรกก็คือ ออกเข้าออกปกติมันจะช้านะครับ กว่าจะสตาร์ทรถนะ มันจะช้า แต่ถ้า ต้องการ ที่จะจอดรถพักไว้เฉยๆ แล้วก็ออกโดยที่ไม่ดับรถก็ทำได้นะครับ โดยการ กด Ctrl F Ctrl F ออกรถไหม ออกรถเหมือนกัน ครับ แต่ถ้าเราขึ้นรถล่ะ เราไปเก็บของปุ๊บ ขึ้นรถ กดตัว F กดตัว W ขี่ไปได้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องสตาร์ทรถ เพราะว่ารถมันไม่ได้ดับนะครับ แต่จะไม่แนะนำให้สตาร์ทเครื่องไว้ตลอดเวลา เพราะว่าเดี๋ยวแบตเตอรี่หมด เดี๋ยวน้ำมันหมดนะครับ อันนี้ step แรก step ที่2เนี่ยนะครับ เป็นการ เปิดปิดไฟ โดยการกดตัว X โอ้ไฟหน้ารถผมแตกไปแล้ว ก็คือเปิดปิดไฟก็คือให้เรากดตัว X นะครับ กดตัว X แล้วก็ เวลาที่เราขี่ รถไปแบบนี้นะครับ ถ้าเราต้องการใช้เบรกมือในการทางเลี้ยว นะในการเข้าทางเลี้ยวแบบเร่งด่วนนะคือใช้ปุ่ม Space Bar นะครับ นี่ครับ ก็เลี้ยวแบบนี้เลยนะครับ ซ่อนตัวอย่างมิดชิด เบรกมือเป็นปุ่ม Space Bar นะครับ แล้วก็ปุ่ม ปุ่ม alternate บางคนเล่นเล่นไปแล้วงงครับ หมุนกล้องไม่ได้นะครับ ก็คือเป็นปุ่ม alternate เป็นการปรับมุมกล้องของรถนะครับ สมมตินี่ผมกำลังขี่ไปอยู่ หมุนดูศัตรูได้แบบนี้ แต่ว่าถ้าต้องการปรับให้มันเป็นมุมมองของรถไปเลย กด alternate ครับ แบบนี้ครับ นี่เราจะหมุนเมาส์ไม่ได้ หมุนกล้องไม่ได้ครับ มันจะกลายเป็นมุมมองของบังคับว่าเป็นของรถไปเลยนะครับแบบนี้นะ ถ้าต้องการเป็นมุมมองที่ 1 ก็กด enter เหมือนเดิมครับ นี่เราจะมาอยู่ในมุมมองของรถนะครับ แต่นี่ผมเป็นรถหุ้มเกราะ จะมองไม่ค่อยเห็นทางสักเท่าไหร่ ผมก็ปรับเป็นมุมมองที่ 3 แบบนี้นะครับ ต้องการที่จะบีบแตรกดตัว H นะครับ H ฮ่องกงแบบนี้นะครับ อันนี้คือบีบแตร การขับรถสามารถเร่งความเร็วได้นะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ การเร่งความเร็วของรถนะครับ คือการ scroll เมาส์ขึ้นนะครับในเกมนี้นะ การลดความเร็วระดับความเร็วก็คือกด scroll เมาส์ลงนะครับเพิ่มความเร็วของรถลดความเร็วของรถก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ก็ใช้ในการที่เราวิ่งนะครับเหมือนกัน scroll เมาส์ขึ้น scroll เมาส์ลงก็ครับกลายเป็นเดินกลายเป็นเดินย่องๆนะครับ ทีนี้เราเอามาใช้กับรถได้เหมือนกันนะฮะเทคนิคต่อไปรถสามารถเปิดวิทยุได้นะครับนะโดยการกดคอมมานะครับ เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็กดตัวคอมมาคอมมาอยู่ตรงไหนคอมมาอยู่ตัวมอม้าครับอันนี้จะไม่ค่อยได้ยินใช่ไหมครับต้องปรับเป็นมุมมองที่1นะครับ เพราะเสียงจะอยู่ในรถ กดคอมมาไปเลยครับสามารถที่จะลดเสียงได้ด้วยนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงของวิทยุจะเป็น Control comma ปุ่ม Control บวกคอมมาจะเป็นลดเสียง ถ้าเราต้องการเพิ่มเสียงคือกดปุ่ม Shift บวกคอมมาจะเป็นเพิ่มเสียงวิทยุนะครับต้องการที่จะเปลี่ยนช่องวิทยุสามารถทำได้เหมือนกันครับ กดปุ่ม alternate บวกคอมมาเป็นการเปลี่ยนช่องวิทยุนะครับ เปลี่ยนช่องวิทยุ ถ้าเราออกจากรถ แบบนี้ โดยการเปิดประตูไว้ทิ้งไว้เราก็จะยังได้ยินเสียงเพลงวิทยุจากในรถนะครับแต่ถ้าเราปิดประตู เสียงจะไม่ค่อยได้ยินละนะครับเสียงจะเป็นอู้อู้อีอีนะครับต้องปรับเป็นโหมดที่1จึงจะได้ยินเสียงนะครับ
But I'm so glad that you did.
ถ้าจะปิดวิทยุล่ะ ก็กดแค่คอมมาตัวเดียวเหมือนเดิมครับปิดวิทยุ ตอนนี้ก็ปิดวิทยุเรียบร้อยแล้ว เราสามารถย้ายตำแหน่งที่นั่งในรถได้นะครับ โดยการกด F1 F2 F3 F4 นะครับ F1 นี้ผมจะอยู่ตรงห้องคนขับตอนแรก ถ้ากด F2 F2 ก็จะย้ายไปที่ ห้องที่2ครับ F3 ก็ย้ายไป ลานดัง F4 ก็จะย้ายไปห้องที่4นะครับอยู่มุมขวามือด้านล่างนะครับเปลี่ยนนะครับ ถ้าเรากดตรงนี้ครับ อันนี้ขึ้นมา Enter เข้ามาจะเห็นว่าเราอยู่ตรงที่4แล้ว อันนี้กด F3 นี่ครับขยับลงมา กด F2 ปึ๊บมาตรงนี้ครับ F1 มาเป็นห้องคนขับ กลับมาแบบนี้นะครับ ห้องคนขับก็คือเติมเป็น F1 อย่างเดียวนะครับอยู่ที่ โชเฟอร์อย่างเดียวฮะ ก็ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลของการขับรถนะครับผม ส่วนใครที่ อยากจะตั้งเป็นปุ่มอื่นก็สามารถทำได้นะครับ ถ้ากลัว ดูผมแล้วลืมว่าปรับตั้งปุ่มอะไรนะครับ จะเข้าไปตั้งค่าด้วยตัวเองก็ได้ โดยการกด ESC ไปที่ ตัวเลือก ไปที่การควบคุมมาด้านขวานะครับเลื่อนไปตรงพาหนะนะครับก็จะมีบอกหมดเลยนะครับว่า ปุ่มไหนใช้เป็นปุ่มอะไรนะครับตรงนี้นะ มีทั้งของเครื่องบินด้วยนะครับ แล้วก็เรายังสามารถที่จะตั้งให้มันกลายเป็นปุ่มอื่นได้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ